สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานไก่นึ่งตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมีแดนเซอร์ มาประกอบเวลาเรากิน เอาชิมไหม You wanna try some?
Interesting.
เป็นไง เอาอีกไหม
I'm alright.
เห็นไหม เขาไม่กินเพื่อนๆ
What?
I'm alright คือไม่เอาแล้วใช่ไหม
No, just one bite, that's it.
เห็นไหม แม่พูดผิดที่ไหนแล้ว อย่าชนโต๊ะแม่ สงสัยจะไม่ได้2 ดอลหรอก
You said no, give me my $2.
ดื้อไง เสียงดังไง
What if I, what, try again. 3, 2, 1.
ดูสิ
I'm checking the pizza.
ไม่เช็ค เดี๋ยวมันได้ แล้วมีแจ่วด้วยนะคะเพื่อนๆ เราแอบไว้ <laughs> แจ่ว ซีฟู้ด ถุงใส่กระดูกไว้ เช่นเคยค่ะ ผักของที่เราชอบ ใบพลูคาวนะคะ หรือขาวทอง ของโปรด ไก่ นึ่งสมุนไพร
I'm going to the room.
มื้อเย็นก็จะกินแบบ ข้าวสวยอะไรเงี้ย จะได้หลับสบาย แต่วันนี้อยากใช้มือ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้า มันเข้าเนื้อมากเลย อันนี้เป็นไก่บ้านนะทุกคน ไก่บ้านที่อเมริกาก็มีนะ นึ่งไก่บ้าน ไก่บ้านคงจะเป็นว่า ไม่ใช่ไก่ที่เขาเลี้ยงในฟาร์มเนาะคงจะเป็นไก่ที่แบบ มันคนละสายพันธุ์กับไก่บ้านบ้านเราอะ มันก็ยังนุ่ม
I found this I need to clean my guitar.
อือฮึเอาไว้ เช็ดกีตาร์ไง ไม่ควรแม่ลูก เอาสมุนไพร ยัดท้องเขา หอมเลย ติดใจ แล้วก็ผสมขมิ้นเข้าไป หอม บอกพ่อมากินข้าวดิกับข้าวพ่อเสร็จแล้วนะ พ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
What was this one?
ของพ่อลูก
Blue.
หนูอยากกิน
Wait, huh?
หนูอยากกินเหรอ
กินนิดนึง
ไปขอพ่อก่อน
พ่อครับ your food's ready.
ไปถามพ่อว่าเบนด้อนชิมของพ่อได้ไหม แม่น้องเขาบอกว่าเขาจะกินพิซซ่า ส่วนพ่อแม่ทำเนื้อทอดกระเทียมให้ บ่อยากให้ลูกลวงนะพี่น้อง คือไม่อยากให้เขาเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบภาษาอีสานก็คือ ลวงนะลวงสาวนะอยากได้ของคนอื่นโจ๊กโดนนะบ่อยากให้เป็นแบบนั้น ไม่ได้ห่วงของกินนะ ไม่ห่วงของกินลูกนะ คือเขาอยากอะไรเขาต้องรับผิดชอบ ว่าเขาอยากกินอันนั้น เขาต้องรอพิซซ่าเขายังไม่เสร็จ อันนี้เขาก็ไม่กินกับแม่ ก็เห็น เนื้อทอดกระเทียมพ่อมันน่ากิน ก็เลยให้เขาไปขออนุญาตพ่อก่อน ลูกกับสามีไม่ค่อยชอบนะคะเมนูนี้ ไม่ค่อยชอบ ก็ไม่เป็นไร กินหนังมันแซ่บแซ่บ น้ำพริกเผ็ดไปหน่อย
Yeah. Lettuce and beef and rice. Beyblade, Beyblade, let it rip.
พ่อว่าอะไร
I wanna show in the bed. He said yes.
ไม่ใช้มือค่ะใช้ช้อนกินของคนอื่น
Already touched it though.
ไม่ได้ค่ะใช้ช้อน นี่ไงช้อนก็อยู่ในสปูนอ่ะ
Beyblade, Beyblade, let it rip. I wanna show you.
อย่าชนโต๊ะแม่ กินกับข้าวด้วยสิ เอาข้าวกับแม่เนี่ย อะไร พิซซ่าเหรอ อาหาร daddy เสร็จแล้วมากินสิ
Okay.
จ้ะกินนะ ทำไมอ่ะ
Because you got good on camera.
แต่บีป่ะ ฉันไม่มาหรอกฉันอัดคลิปอยู่เนาะ
Mm.
ไว้นี่เนี่ย มายืนปากแดงยังอยู่เนี่ย เวลาเป็นต้นมาน่ะ หนาเราสึกขาวกว่าแม่ มันอยากอยู่ไกลแล้วบันได ถ้าอยู่ในกล้องหน้าก็จะขาวกว่า <laughs> มึงอะ วัย กำลังมึน
I heard that.
โอ้ย แม่หิวน้ำลูกเอาน้ำให้แม่หน่อย
<laughs>
แม่เผ็ด
First you make fun of me,
ใช่
and then you want water.
อาหารมันเผ็ด น้ำพริกเนี่ยเผ็ดมากเลยไก่มันไม่เผ็ดหรอกไม่มีพริก ขอบคุณครับว่างกับคอยยังกับบอ ว่างแห้งเหรอแท้
Huh?
วางเบาๆ
I didn't want Baba because you made fun of me.
วันนี้มาดูพิซซ่าให้ลูกหน่อย มาดูพิซซ่าให้ลูกหน่อย ไม่รู้มาดูมันไม่ยังไม่ได้ปิดไฟนะ
Gee.
All right.
บ้านที่เมืองไทยอ่ะ ตากับยายบอกว่า
Beyblade, Beyblade, let it rip.
ตายายบันดอนนะ
I wanna show you
ปลูกไว้เยอะเลย
that
เกิดมันนี่
how you
เอาเนี่ย
มันหอด จอกแหล่ตัว
how you let it rip.
เออมันเอาของเอาไป ห้องใหม่นี่ก็ไม่ใส่เนาะ
Oh, Beyblade, Beyblade, let it rip.
มันไม่ได้ใส่ ใส่
I wanna show you.
ใส่จนเด็กกับที่ใส่ดอกเกิดบ่อึบ่อยากจมอยู่
Audio.
ใส่ได้อยู่